สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับ anime Wind Breaker กันนะครับ Wind Breaker เป็น anime คล้ายกับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์เลย แต่ต่างกันที่ว่าพระเอกเทพและไม่สามารถย้อนเวลาได้ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พระเอกของเรามีชื่อว่าฮารุกะซากุระ แต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าซากุระนะครับ ซากุระตั้งแต่เด็กเขามักถูกมองว่าเป็นคนนอกกลุ่มนะครับ ไม่เหมือนคนปกติ เนื่องจากว่าเขามีสีผมครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว ส่วนดวงตาอีกข้างหนึ่งเป็นสีน้ำตาล จึงแตกต่างจากคนทั่วไปและขาดทักษะในการเข้าสังคมคล้ายกับโรค introvert นะครับ แต่การถูกกระทำแบบนั้นมาทำให้เขาเป็นนักสู้ที่มีฝีมือ และเป็นสิ่งเดียวที่เขาชอบ ซากุระเลยได้ตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนฟูริน เพราะได้ยินข่าวลือว่าโรงเรียนฟูรินให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งมากกว่าผลการเรียน ซากุระจึงได้ตั้งเป้าหมายไว้เพียงอย่างเดียวนั่นคือ การได้อยู่บนจุดสูงสุดของฟูริน เราก็มาเริ่มกันตอนที่ 1 กันเลยนะครับ หลังจากตื่นนอนซากุระได้ออกไปเดินเล่นในย่านการค้าทมปู และได้พบกับหญิงสาว ที่กำลังถูกพวกนักเลงข่มขู่เขาจึงได้เข้าไปช่วยเหลือไว้ ผมอยากบอกว่าฉากเนี้ยซากุระอย่างเท่ และหญิงสาวคนนั้นก็ได้ตามมาขอบคุณ ซึ่งซากุระด้วยความที่ไม่เคยมีใครขอบคุณเขามาก่อน เขาจึงทำตัวไม่ถูกและบ่ายเบี่ยงว่าจริงๆแล้วเขาแค่ไม่ชอบหน้านักเลงพวกนั้น หญิงสาวคนนั้นจึงได้ชวนซากุระไปที่ร้านอาหารของเขา และเลี้ยงข้าวเพื่อตอบแทนที่เขาได้ถูกช่วยเหลือไว้ จึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วซากุระไม่ใช่คนในพื้นที่ ส่วนหญิงสาวที่ถูกช่วยเหลือไว้มีชื่อว่าโคโตฮะทาจิบานะ แต่ซากุระก็ยังงงอยู่ว่าทำไมโคโตฮะถึงไม่กลัวเขาหรือรังเกียจ และชวนเขาคุยในแบบที่ไม่เคยมีใครทำกับเขามาก่อน หลังจากซากุระได้กินข้าวเข้าไปคำแรก ถึงกับอยากสั่งกลับบ้านแต่น่าเสียดายไม่มีสั่งกลับบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็มีตาคนหนึ่งไปคิดเงินแล้วกำลังจะออกจากร้าน แต่ซากุระก็ได้หยิบของมาให้และบอกตาคนนั้นว่าลืมของไว้ ตัดภาพหลังจากซากุระได้เดินออกมาจากร้านก็ยังสงสัยว่าทำไมคนในเมืองนี้ถึงได้ใจดีกับเขา แถมตาคนนั้นได้ฝากลูกอมมาให้ซากุระเพื่อตอบแทนที่เขาได้ช่วยหยิบของที่ลืมมาให้ เพราะสิ่งที่ซากุระเคยพบเจอ เขาเก็บกระเป๋าตังค์ให้คนอื่นก็ถูกหาว่าเป็นขโมย และโคโตฮะได้บอกว่าซากุระคิดถูกแล้วที่มาที่นี่ แต่ไม่มีทางที่ซากุระจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของฟูรินได้ ก็เพราะว่าซากุระตัวคนเดียว ต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าไม่มีพวกพ้องก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดได้ ซึ่งมันแทงใจซากุระมาก เพราะปกติเขาทำอะไรด้วยตัวคนเดียวมาตลอด และไม่เคยคิดจะพึ่งพาคนอื่น โคโตฮะจึงได้บอกพูดทิ้งท้ายว่า ถ้าซากุระได้เจอกับเด็กฟูรินสักครั้งก็คงจะดี เหมือนแบบว่าเดินคนเดียวอะเดินได้ แต่ถ้าเดินไปกับพวกพ้องอะไปได้ไกลกว่า หลังจากนั้นไม่นานนักเลงตอนต้นเรื่องก็ได้ไปพาพวกกลับมาเพื่อล้างแค้นซากุระ แต่พระเอกของเรานั้นก็ทำเป็นไม่สนใจเพราะกำลังคิดถึงเรื่องที่โคโตฮะพูดอยู่ จนกระทั่งฝั่งนั้นพูดว่าน่ารังเกียจ พระเอกของเราก็ซัดเข้าไปเต็มปากกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็เกิดการปะทะอย่างเมามันจนโคโตฮะได้ยินเสียง และออกมาดูก็ได้โดนนักเลงพวกนั้นจับตัวไว้ พระเอกของเราก็เลยได้เข้าไปช่วยและปกป้องโคโตฮะไปด้วย จนกระทั่งฝั่งนั้นได้หยิบมีดมาฟันขาซากุระจึงได้หยุดชะงัก จนเกือบโดนไม้เบสบอลฟาดเข้าที่หัว แต่แล้วก็มีเด็กฟูรินคนหนึ่งเข้ามาช่วยได้ทัน และได้บอกโคโตฮะอย่าไปบอกหมอนั่นว่าทำให้โคโตฮะต้องตกอยู่ในอันตราย หลังจากนั้นได้หักไม้เบสบอลอย่างกับยอดมนุษย์และพรรคพวกอีก 3 คน ทีนี้ก็เกิดการตะลุมบอนกัน ชาวบ้านแถวนั้นก็มาเชียร์เด็กฟูริน จนทำให้ซากุระยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ทั้งที่เด็กฟูรินมาช่วยเขาทั้งชาวบ้านมาเชียร์ แต่แล้วโคโตฮะก็ได้เล่าให้ฟังว่า เมืองนี้เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อน คนที่เปลี่ยนมันก็คือพวกนักเรียนจากฟูริน พวกเขาเริ่มจากติดป้ายไว้ที่ทางเข้าเมือง ด้วยคำว่า นับแต่นี้ไป มันผู้ใดทำร้ายผู้อื่น ทำลายข้าวของหรือก้าวเข้ามาด้วยจิตมุ่งร้าย วงฟูรินจะกำราบให้หมด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ในใจผมก็คิดว่านี่มันโรงเรียนหรือผู้พิทักษ์เมือง และได้มียายคนหนึ่งเข้ามาจะรักษาแผลให้ แต่ซากุระก็ได้บอกให้เขาหยุด โคโตฮะจึงเข้ามาทำแผลให้และอธิบายให้ซากุระฟังว่าไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ ยังมีอีกหลายคนที่ต้องการซากุระ หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้วิ่งเข้าไปกระโดดถีบนักเลงที่มาป่วนเมือง พร้อมกับพูดว่าการเล่นบทเป็นฮีโร่มันโคตรจะเท่ระเบิดไปเลยไม่ใช่หรือไง นี่คือเรื่องราวของกุ้ยที่มีแต่คนเกลียด และมีดีแค่การทะเลาะวิวาทก่อนจะกลายเป็นฮีโร่ของเมือง จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ